สวัสดีครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้สิมาแต่งกิ่งให้พี่น้องเบิ่งครับ ตัวนี้ทุเรียน 2 ปีกว่าสิ 3 ปีครับ นี่ครับ ถือว่าที่ปลูกผ่านมานะครับ ถือว่าเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ครับ ที่เฮาแพงกิ่งแพงงา เฮาบ่ได้แต่งออก ผลสุดท้ายเฮาก็สิได้มาแต่งออกนี่ครับ มันกิ่งใหญ่บ่ได้ก็ตัดออกครับ นี่เอาห่างๆครับ โป่งครับ นี่ครับ งานี่กิ่งนี่ก็บ่น้อยครับ นี่เพียงหน้าเอิกครับ นี่ครับ แต่งกิ่งให้โล่ง แต่งให้โล่งแบบนี้เลยพี่น้อง เพื่อเฮาสิห้อยหน่วยแล้วก็ขึ้นง่าย นี่แต่งตัดออกครับ บ่แม่นงาน้อยเด้อครับพี่น้อง แต่งให้โล่งโปร่ง แต่งฮอดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ แต่งให้ยอด คือประสบการณ์จากสวนนี่แหละครับพี่น้อง เฮาแพงงาแพงหยัง เฮาก็บ่ได้แต่ง มันก็สิเป็นกิ่งแซงกิ่งหยังนะ เฮาแต่งให้โล่งไปเลยครับนี่ แต่มันนะครับ ปีหน้านี่ต้นนี่สิเอาหน่วย สิติดลูกอยู่ นี่แต่งให้โล่งเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้ากิ่งมันใหญ่ขึ้น กิ่งละหน่วยก็มันสิน้อยบ่ครับ งาละหน่วยสองหน่วยนี่ เอาไว้กิ่งมันก็จ่อยครับ เลี้ยวครับ ถ้าบ่แต่งซอยมันครับ โล่งไปเลยครับนี่ ตัวนี้มาปลูกรุ่นนะครับ มาปลูกรุ่นม่วนนี่ครับ นะครับ อีกต้นหนึ่งก็สิแต่งครับพี่น้อง ต้นนี้ก็สิแต่งกันครับ ต้นนี้ก็สิมีลูกอยู่ประมาณหนึ่ง ก็จักสิติดบ่ดอกครับนี่ มันติดปลายยาง กิ่งมันทึบนำ กิ่งหลายครับ นี่เลือกครับ ตอนนี้บ่ได้ขึ้นแต่งแล้ว สิขึ้นแต่งตัดออกเลยครับ ต้นนี้ติดปลายยางครับ เป็นหน่วยก็บ่ติด เทิงๆมันทึบเลยครับพี่น้อง แสงกับเขาบ่ถึง กิ่ง แต่งกิ่งครับ ตัดออกเลยครับ เคยแพงนะครับ แพงกิ่งครับ แพงกิ่ง กิ่งที่เหลือก็บ่สมบูรณ์ งาน้อยงาเลี้ยว เห็นบ่ครับพี่น้อง ประสบการณ์จากสวนนี่แหละครับพี่น้อง นี่คือต้นนี้ พูดละครับ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว ฟื้นฟูต้นแล้วสิได้เอาออกหลายครับ แบบโล่งเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวสิขึ้นแต่งให้เบิ่งครับพี่น้อง แต่งแล้วแล้วจะให้เบิ่ง ตอนนี้บ่มีคนจับกล้องดอก แต่งให้เบิ่ง นี่ครับ แต่งกิ่งให้โล่งครับ ต้นนี้เตรียมพร้อมปีหน้าครับ เอาลูกครับ มันติดอยู่ครับ แต่มันติดอยู่นี่สองสามลูกครับ แต่ว่าจักสิอยู่บ่อยู่ แต่งเลยครับ บ่รอ นี่ครับ นี่ครับ กิ่งมันนี่ครับ มันบ่โล่ง แสงบ่เข้า ปีหน้าก็จั่งเอาครับ ต้นมันติดปะยางครับ แต่งให้โล่งนะครับ นี่ นี่ครับ แต่งแนวไปให้โล่งเทิงเลยครับนะ นี่มันยังถือว่ากิ่งหลายแฮงเลยครับพี่น้อง แสงเข้าบ่ถึง เป็นหน่วยก็บ่ติดครับ นี่ นี่ครับ แต่งให้โล่ง นี่อีกต้นหนึ่งครับนี่ ต้นนี้ทึบเลยนี่ ต้นนี้ติดปะยางก็สิแต่งอยู่ครับ ตัดออกเบิดนี่ข้างล่างนะครับ นะครับ ตัดไปจ่งไว้ข้างบนครับ จุ่มอยู่บนครับนี่ครับ แต่งออก ตัวนี้ติดปะยางจักสิติดหรือบ่ติดหรอกครับ แต่ว่าแต่งออก เพราะว่าห่างอยู่ปะยางอยู่ 6-7 เมตรนี่บ่ได้ผล นี่อีกต้นหนึ่งครับ ที่มันหักติดอยู่ปะยางอยู่ประมาณหกต้นครับ ทุเรียนเกือบ 50 ครับ บ่ได้ผล นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็สิแต่งออกไปฮอดข้างบนเลยครับ ฝั่งนี่บ่มีกิ่งแล้วครับพี่น้อง ติดปะยาง แต่งซอยครับ ทุเรียนนี่แทงง่า คือว่าเป็นประสบการณ์จากสวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ ปลูกใหม่ๆครับ แทงง่าครับ ปลูกใหม่ๆแทงง่า ง่าก็เลี้ยวบาด ผลสุดท้ายก็ต้องเอาออกครับ เอาออกให้โล่ง เพื่อให้กิ่งที่เหลือสมบูรณ์ครับ นี่สุว่านี่สองง่านี่ ปีหน้านี่ กิ่งมันก็สิใหญ่ขึ้นครับ ท่อแขนนี่ก็สิห้อยลูกได้ประมาณกิ่งละสองลูกกะเทิงๆอีก กิ่งละลูกก็สิโอเคแล้วครับ ปีหน้าถ้าเกิดเป็นก็อาจจะ 10 ลูกสิครับ พอแล้ว ปีแรก ทุเรียนสิ 3 ปีครับ ตัวนี้มาปลูกรุ่นครับ ก็ม่วนนี่แหละ ติดปะยางมาปลูกรุ่นครับ แต่งกิ่งครับ เดี๋ยวต้นนั้นสิแต่งขึ้นแต่งอีกครับ ตอนนี้มันยังทึบๆอยู่นะ บ่มีสอดเลยครับ ตัวนี้ก็โล่งๆนี่ครับ บางทีแต่งลงนี่ครับ กิ่งกองจุนพูนครับพี่น้อง กิ่งกองจุนพูน สำหรับทุเรียนแต่งกิ่งครับ บาแต่ใบแก่ใบตัน ตัน ตันได้เลยครับ นี่ครับ ใบเขาเอิ้นว่าใบตัน ใบแก่แก่งแต่งเลยเลยครับ บ่ได้เลือกช่วงเลือกยามครับ แต่งเลยเลยครับ ขอให้ใบตัน ใบตันใบเข้ม เขียวเข้มแต่งเลยเลยครับพี่น้อง ตัวนี้ทุเรียน 2 ปีกว่าครับ นี่คือแต่งกิ่งแต่งงาครับ แต่งให้โล่งเลย ครับ แต่งให้โล่ง เคยเอาไว้ละ ม่อนใหญ่ ม่อนที่ปลูกก่อนครับ ขอผิดพลาด บาดก็เลยแต่งเลยครับนี่ บ่ต้องรอ บ่ได้เรียกนาแล้วครับ เพราะว่าต้นนี้บ่เป็นหน่วยนี่แต่งเลย แต่งให้โล่ง ที่ปลูกมารุ่นแรกนะครับ คือว่าเป็นประสบการณ์ นี่ กิ่งต่ำ กิ่งหลาย ผลสุดท้ายก็สิได้ตัดถิ่มครับพี่น้อง นี่ก็เลยแต่งตัวนี้ 2 ปีกว่า สิเข้า 3 ปี แต่งกิ่งเพื่อปีหน้านี่สิเอาลูก สิเอาลูกนะครับพี่น้อง ต้นนี้คือกันครับนี่ ต้นนี้ก็สิแต่งให้โล่งเลยครับพี่น้อง แต่งให้โล่งเลย ตัวนี้ยังติดปลายยางครับ แสงบ่ถึงกะบ่ติดลูกครับ นี่ครับ แต่งออกสิโล่งประมาณนี้แหละ เอาให้โล่งให้เตียนเลยครับพี่น้อง ทางนั้นก็ติดปลายยางมันต้องแต่งออก มันจะมีกิ่งอยู่ด้านเดียว บ่ฮู้ว่าจะติดลูกส่ำใด เอาให้โล่ง ง่าบ่หลายก็ซ่างมันครับ คือต้นนี้ก็แต่งให้โล่งอีกครับ เพื่อปีหน้าติดลูกครับ นี่เบิ่งครับกิ่ง เอาออกหลายกว่าเอาไว้ครับ นี่เอาออกหลายกว่าเอาไว้ นี่ต้นนี้มีลูกกะแต่งครับพี่น้อง แต่งต้นนี้ปีแรกเป็นลูก แต่งนำ แต่งง่า มันบ่โล่ง มันบ่โปร่ง นี่มีลูกกะแต่ง สิอยู่สองสามลูกอะ แต่ฮอดปีหน้ากิ่งน้อยๆ มันก็สิใหญ่ครับพี่น้อง นี่นะ คือเทคนิคแต่งกิ่งทุเรียนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ นี่ข้างล่างสามกิ่ง ปีหน้าเนี่ยออกครับพี่น้อง เอาข้างบน นี่คือข้อผิดพลาด แต่งเลย แต่งแต่น้อยๆ ยังดีครับ 10 เดือนนี่สบายสบายเลย เกษตรทฤษฎีก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งการเทคนิคการแต่งกิ่งนี่ล่ะ ถ้าแต่งเร็วกะกิ่งเขาก็สมบูรณ์ครับ แต่งช้ากะเสียดาย ตัดถิ่มครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ